สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ตะลีนะครับนี่
แล้วก็อยู่บนรถกอล์ฟนะ
นะคะ รถกอล์ฟ โอ้โหรถกอล์ฟ รถกอล์ฟ
แต่ก็กำลังถ่ายเก็บบนรถกอล์ฟ
แล้วเราอยู่ที่โรงแรม อุ้ยรถกอล์ฟหยุดครับ รถกอล์ฟไม่มีเสียงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ครับสารว่า
ตอนนี้ตาผมดิ้นดิ้น
ขอโทษนะครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
แต่ผม
พังงา
คุณ
อ๋อพังงาอยู่แถวไหนครับ
ตาของโอไม่ได้ขับ
ไออันไออันมาไหมอะ
อยู่แถวไหนครับ
ตาของโอไม่ได้ขับครับเป็น
ตะกั่วทุ่ง อ๋อตะกั่วทุ่ง
จะไปหนึ่งแป๊บนึง
ที่ชุดส้ม
ไออันมาไหมรู้ตกลงนี่มาไหมวะ ไออันมาไหมตกลง
ญาติเขามาจากตรัง
เดี๋ยวมา
อ๋อมาจากตรังอะครับ
โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เคยมาพักที่นี่ยังครับ เคยมาแล้วใช่ไหม ผมไม่เคย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอันจะมาไม่รู้น้องไหนไม่มาครับมันไปโดนแรงอีกที่หนึ่ง เนี่ยเบอร์คุณเต่าผมมีอยู่ ฮัลโหลเดี๋ยว โอเคโหลคุณเต่าทำอะไรอยู่อะ
ที่เขาโชว์บอลลูนอยู่ไหนอะ
ฮัลโหลคุณเต่า
อ๋อด้านหลังครับ
ฮัลโหลคุณเต่า
จอบอลที่เขาโชว์บอลลูนมั้ย
คนละโรงแรม
ทำอะไรอยู่
อ๋อบน
อยู่ทางโน้น
อ๋อ
ฮัลโหลคุณเต่าได้ยินผมไหม
โชว์บอลลูนไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ๋อ คุณเต่าทำคลิปอะไรอยู่อะทำคลิปทำอาหารอยู่ในโรงแรมเหรอโรงแรมไหนอะ
ครับใช่
อ๋อโรงแรมนี้เหรอ เห็นห้องคุณเต่าไหมอะ
ถ้ามันรู้แต่เป็นห้อง VIP นะ
อุ้ย อุ้ย
ให้คุณสามารถเป็นห้อง VIP
เข้าไปยูทูบเบอร์
ง่าย
ได้กินอาหารจากห้องคุณเต่าเต็มๆแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ
จำแต่ว่าทำไมพวกเราไม่ได้ยินทำไมตอนทุกคนไม่ได้ยิน
คนหนึ่ง ตัวแอนหน่อยไอลินไอลินไอลิน ไอลินฮัลโหล เป็นไงอะมาไหมอะ ไปนู่นนะ ไปนู่นอะ ไม่รู้ไปไหน
เนี่ยนะครับ
ถึงแล้วเหรอ
นี่จะเป็นห้องอาหารเช้านะครับ
ครับ
ชื่อปาติโอนะครับเปิดตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง 10 โมงครึ่งครับ
โอเค
และด้านหลังคาสีเขียวนะครับ
ปาริโอ ชื่อปาริโอ
จะเป็นปานสปานะครับ
ใครวะนั่นอะ
จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
เฮ้ยใครวะนั่นอะ
หลังคาสีเขียว
ครับ
และด้านหลังปานสปาจะเป็นฟิตเนสเปิด
ใครวะ
24 ชั่วโมงครับ
นี่นะใครอะ
โอเคครับ
ใครนั่น มันต้องมองอยู่อะเห็นไหม
เออไม่เห็น
เฮ้ยใครอะ
ใครอ่ะไหนคนไหน
นั่น ใครอะ ใครเกงแดงวะ
เออกางเกงแดงอ่ะมันเดินผ่านเฉียดหน้าไปเลย
เฮ้ย ใครอะ นั่นน่ะมันมองอยู่ใครอะ นั่นไหนแม่กางเกงแดงใครอะ เออกางเกงแดงนั่นใครวะ เออเกงแดงใครวะ
เกงแดง
ว่าอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า
ลาหมอเก่า
นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว
เอามาก็โทษ
นู่นน่ะภูผา
เอา ดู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 
มองอยู่นี่ได้ไหม
โอ้มัน
พอนมา
มาเจอกันอีกแล้วอุ้ย
ถ้าปลาหมอกับโจ้แล้ว
กางเกงแดง คันหูมาก อุ้ยคันหู
ห้องปลาหมอกับนี่เหรอ
แหมไม่ ดีนะครับเราไม่ได้ไปหามัน
นี่นะพี่คนนี้ขับพาไปตรงนู้นเลยแล้วก็เขาพาเราไปชมบนดูหรือเปล่า
ไม่รู้
ก็ไปดูเหมือนกัน
อันนี้พาเราไปไหนร้านนี้
ไม่ไปอ่ะ
จะพาไปดูชายหาดครับ
ดี
โอเคเลยผ่านมาก
ดีนะ
ดีเรามารถคันนี้
ดีนะเราไม่ได้นอนกับมันอ่ะ
ดีนะที่เราได้
<laughs> เราได้มาเที่ยวชายหาดด้วย
มี
มาคันนี้อ่ะ
โคตรดีครับโรงแรมนี่มีการพาไปเที่ยวชายหาดด้วย5 ดาวครับเว้ย เดี๋ยว ตาผมถึงกับ ชายตามันหันมามองผมด้วยครับไอ้พวกตาหมอกับโจ๊กอะดูห้องนี้นู่นห้องนี้
โอ้เนี่ยห้องคุณเต่ากับ ห้องคุณเต่าไหนว่าของคุณ
นั่นครับนั่นนะครับนั่นน่ะไอ้ห้องนั้นนะครับที่มันมีผ้าเต็มเลยห้องคุณเต่านะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ห้องคุณ
อ๋อ
นี้
เต่าอู้
นั่นนะชายหาด
ด้านขวามือนี้นะครับ
เอาถ่ายเลยถ่ายเลย
นะครับ
จะเป็น Green Mango นะครับ จะเป็นอาหารดินเนอร์นะครับ
กินแมงโก้
จะเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึง
<laughs> มะม่วงเขียว
3 ทุ่มนะครับ แต่ last order อยู่ที่2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สระว่ายน้ำนะครับ จะเปิดตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มครับ และด้านหลังคาสีเขียวนะครับ
7 โมงเช้าจนถึง
จะเป็น soap bar
1ซุกบา
จะเปิดตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่ม
ร์คืออะไรอ่ะ
จะมี
พี่เขา
บาร์
happy hour อยู่ที่
ถ่าย
ฮะ
4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับ
บาร์ที่ไว้เต้นเหรอ
เดี๋ยวได้ฟังพี่เขาอธิบาย
แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของโรงแรมนะครับ
มีบาร์ด้วยดู
จะมา
อ๋อ
นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
โอเคค่ะ
มีบาร์ด้วยดูตะลือได้เต้น
อาหารนี่เราตามสั่งสั่งได้ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมน้ำนี้
สั่ง
มันนิ่งอ่ะเหมือนน้ำแข็งเลย
อุ้ย
ม
น้ำอันเนี้ย
ีคูปองใช่ไหมครับ
แล้ว ไม่ถ้าซื้อนอกเราไม่อยากเอาในคูปองอ่ะเราซื้อนอกได้ใช่ไหม
อ๋อครับได้ครับ ได้ครับผม
ไม่อาหารไทยอาหารฝรั่งอ่ะ หรือยังไง
อาหารจะเป็นอาหารไทย
สไตล์ไหนอาหารไทยเหรอ
ครับจะเป็นสไตล์
กินได้อยู่ไหมลูกอาหารไทย
กินได้เอง ลูกศิษย์เขาเรียกลูกศิษย์
เฮ้ยชอบกินพิซซ่า ลูกใส่แมสผิดนะ
อุ้ย
นะเอาข้างบน
ไม่ได้พีท ที่ผมน้ำแกเรียกว่าลูกก็คือลูกศิษย์ใช่ไหมหรือ
ใช่
ไม่ใช่เหรอนี่
เดี๋ยวทำเองทำเองเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง แป๊บหนึ่ง
น่าจะถูก
โอ้ยเจ อุ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่รู้ใครครับมันล่อมล่อมมองมองอยู่ ไม่รู้เป็นหมากับโจ๊กหรือเปล่า
ปลาเหมากับโจ๊กเปาเหมาปลาเหมา
ไอปลาเหมากับโจ๊กอะมันมองอยู่
กับคน ปลาเหมา
ดูครับมันเอียงคอมาหาเราด้วยนู่น ดู
ยังเขาเนี่ย
มันมองเราด้วยนู่นดูตา ดูนะ ไอปลานั่นห้องใครวะเปิดอยู่ ห้องใครวะ
ถ้าเป็นห้องปลาหมอโจ๊ก
โอเค
อ๋อ
เอาละไปเลยลูกขอบคุณค่ะ
ลงเลย
เดี๋ยว
ไปตามด้วยกันเลย ระเบิดรถเร็ว
ห้องนี้
อันนั้นมันเหมือนคุณตาผีที่เราที่อยู่ในคุณตาที่อยู่คุณยายที่อยู่ในคุณยายแกเนี่ยแล้วก็เดินให้พวกเราระเบิดข้างหลังก็ใส่ไม่ตา
ฮ่าเอ้า มาทอรองเท้า
พี่บอกว่าจะเล่นนะ What the
จะเล่นน้ำเหรอ
What the fuck What the fuck
egg What the egg
ฮะ
โอ้โหห้องน้ำ
ขออนุญาตนะครับ
เนี่ยเราเลยบอยบอกว่าเราอย
ขออยากคอยพักเถอะครับ เฮ้ยลองดูก่อนดิดูก่อนดูก่อน
ก็เดิน
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ถ่ายรูปด้วยเหรอ ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปดี
ถ่ายคลิป
เฮ้ยยายา
แล้ว
ถ่ายคลิป
เป็นไงครับ เดี๋ยวจะปวด ดูห้องปลาหมอกับโจ๊ก มันยังไม่นอนเลย ตะลือมาดูดิห้องปลาหมอกับโจ๊กนู่นมันเปิดประตูทิ้งไว้
อ๋อ
ไปห้องปลาหมอโต๊ะค่ะ มันอยู่แล้ว
โหนั่นฟาบาทครับฟาบาทฟาบาท
ตาบา
ฟาบาทฟาบาท ฟาบาท ฟาบาทฟาบาท ฟาบาท ฟาบาท บาทหลวงครับบาทหลวง บาทหลวง บาทหลวง
บาทหลวง
บาทหลวงบาทหลวง ครับบาทหลวงเดินผ่านครับบาทหลวง
เอาเตียงเครื่องนอนตรงนี้ก็ได้
เพื่อนผมก็คือ
ไอ้คนนี้นอน
ตัวจะ ไปดู
ฝ่าบาทกับบาทหลวง
ฟาบาทกับบาทหลวง ฟาบาท ฟาบาท ฟาบาทหายไปแล้วครับ
ฝ่าบาทกับบาทหลวง ไม่ฝ่าบาทกับบาทหลวงอ่ะก็ฝ่าบาทกับบาท
ลูกไป กางเกงลูกไปยังกางเกง
ฟาบาทฟาบาท เมื่อกี้ฟาบาทนะครับฟาบาท
ก็ตามเลยอ่ะ
เนี่ยพ่อ
ฝ่าบาท
บาทบาทหลวงบาทหลวง บาทหลวง
เดี๋ยวนี้ไปขนาดกินเนี่ย
กูไฟน้ำตรง
อ๋อมากินแล้ว
แล้วตกลงนอนไหมอะ นอน นอน ตรงอยากนอนไม่รู้นอนหรือเปล่า
อะไรนะ
แต่บาทหลวงครับบาทหลวง
บาทหลวงเลยนะฝ่าบาท
ฟาบาทกับบาทหลวงฟาบาทก็เหมือนกันดื้อ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ เฮ้ยบาทหลวงบาทหลวง ปาหมอครับ ส้มตีนบ้าน เฮ้ย เฮ็ดห้อง ปิดห้อง
มาปิดห้องคิดว่าห้องนั้นเป็นที่ต้องไปหาไปตรงวันนะ อย่าไปห้องนั้นนะกอง
คุณผิด
ก็กำลัง
ผิด ผิดห้องผิดห้องครับผิดห้อง ไปดูไปดู
นั่นน่ะผู้หญิงกับผู้ชาย เขากำลังยืนจ้